สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit เก้าสิบเก้า มีอยู่ช่วงหนึ่งผมได้ถูกส่งไปฝึกงานที่บริษัทแถวแถวสีลมแล้วบ้านผมอยู่ทางไปนครนายกมันเลยเกิดความไม่สะดวกในการเดินทางเพราะไกลมากผมเลยตัดสินใจเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เอาให้ใกล้ที่ทำงานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หรือใช้เวลาเดินทางไม่มากนักและที่สำคัญต้องไม่แพงเพราะผมฝึกงานแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเช่าแพงพอให้เป็นที่ซุกหัวนอนได้ก็พอ ผมเริ่มตระเวนหาที่อยู่แต่ไปที่ไหนส่วนมากก็จะเต็มหมดหรือไม่ก็ต้องจ่ายล่วงหน้าสามเดือนถ้าออกก่อนจะไม่ได้เงินคืนอะไรประมาณนี้จนฟลุกฟลุกได้ไปเจออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งตามคำแนะนำของวินมอเตอร์ไซค์ที่ผมซ้อนมาพี่เขาแนะนำว่าที่ท้ายซอยขอไม่ระบุสถานที่มีอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่งราคาไม่แพงมากลองเข้าไปถามดูผมก็ไปตามที่พี่วินบอกแล้วก็ได้จริงๆเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆสามชั้นได้ราคาไม่แพงที่สำคัญไม่ต้องมีค่ามัดจำแค่จ่ายเงินค่าเช่าก็เข้าอยู่ได้เลยผมก็จัดแจงขนเสื้อผ้าเข้าของเข้าอพาร์ตเมนต์ในวันต่อมาเลย อพาร์ตเมนต์นี้ค่อนข้างจะเก่าแต่ก็สะอาดดีในห้องไม่มีอะไรเลยมีแต่ห้องว่างๆกับพัดลมเพดานเก่าๆเวลาเปิดมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเหมือนจะหลุดลงมาอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่คิดอะไรเอาว่าทนทนอยู่หน่อยแค่วันทำงานเสาร์อาทิตย์ก็ไปนอนบ้านว่าแล้วผมก็จัดแจงเอาเสื้อผ้าออกมากองกองไว้ที่มุมห้องเอาเสื่อพับได้ที่ติดตัวมาปูที่พื้นเป็นที่นอนพอทุกอย่างเรียบร้อยก็อาบน้ำพักผ่อน เวลาผ่านไปไม่มีอะไรทุกอย่างปกติดีจนมีอยู่คืนหนึ่งขณะที่กำลังนอนเพลินๆหูผมก็ได้ยินเสียงเพี้ยๆเหมือนคนเอาอะไรฟาดลงพื้นแต่เสียงนั้นไม่ได้เกิดที่พื้นแต่มันดังมาจากเพดานแถวแถวพัดลมผมก็ลุกไปเปิดไฟดูในใจคิดว่าพัดลมมันจะพังลงมาหรือเปล่าเสียงมันแปลกๆพอเปิดไฟเสียงนั้นก็เงียบไปผมสังเกตดูที่พัดลมก็ปกติดียังดูแข็งแรงพอได้แค่มันแกว่งๆเท่านั้นผมก็ล้มตัวนอนต่อพอหลับตาเสียงนั้นก็มาอีกแล้วเพี้ยเป็นงี้พอลุกไปเปิดไฟเสียงก็หายไปแต่ด้วยความง่วงและห่วงว่าจะต้องตื่นไปทำงานผมเลยทำใจหลับไปไม่คิดอะไร คืนต่อมาผมก็ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้วเพี้ยๆแบบนี้บางทีก็ทีๆบางทีก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วได้ยินใหม่ทีนี้ผมตั้งใจฟังดีๆมันดังมาจากเพดานผมนึกในใจไอ้ห้องข้างบนแน่ๆมันต้องทำอะไรเสียงมันเหมือนคนกระโดดเชือกที่เชือกฟาดลงมาบนพื้นดังเพี้ยตั้งใจว่ารอวันหยุดก่อนจะเดินขึ้นไปคุยกับห้องข้างบนให้เกรงใจกันหน่อยผมต้องทนฟังเสียงนั้นอีกหลายวันจนถึงวันหยุดสายๆผมตัดสินใจเดินขึ้นไปห้องชั้นบนที่ตรงกับห้องผมแล้วเคาะประตูคนที่มาเปิดเป็นผู้ชายอายุน่าจะมากกว่าผมนิดหน่อยผมก็ยกมือไหว้แล้วพูดกับเขาดีๆว่าอ๋ออ พี่ครับห้องพี่ทำอะไรหรอครับเสียงมันดังลงไปห้องผมเลยพี่ชายคนนั้นทำหน้างงๆถามผมต่อเสียงอะไรเหรอผมก็อธิบายให้พี่แกฟังเสียงเพี้ยๆอะครับเหมือนห้องพี่โดดเชือกเล่นเสียงมันสะท้อนลงไปที่เพดานห้องผมกลางคืนผมนอนไม่หลับเลยครับรบกวนพี่เบาๆหน่อยได้ไหมครับพี่ชายคนนั้นรีบบอกผมกลับมาอ๋ออพี่ว่าจะลงไปบอกเหมือนกันว่าที่ห้องน้องทำอะไรพี่ก็ได้ยินเสียงแบบนี้สะท้อนขึ้นมาที่พื้นห้องพี่เหมือนกันอ้าวผมก็งงสิทีนี้ผมเลยถามกลับไปพี่ได้ยินตอนไหนครับพี่แกบอกทั้งวันแหละบางวันพี่ไม่ได้ไปทำงานนอนเล่นอยู่ห้องเช้ามาพี่ก็ได้ยินละบางทีกลางวันพี่จะนอนเล่นก็ได้ยินไม่เชื่อถามแฟนพี่สิว่าแล้วแกก็หันไปมองหน้าแฟนแกแฟนก็พยักหน้าบอกผมใช่ใช่พี่หนูอยู่ห้องทั้งวันก็ได้ยินผมถามต่อได้ยินทุกวันตอนเช้ากลางวันด้วยเหรอครับทั้งพี่ชายและแฟนเขาพยักหน้าพร้อมกันแล้วตอบว่าใช่ ผมกลับมาที่ห้องด้วยความสงสัยแต่ก็ช่างมันแล้วผมก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำออกมานอนเล่นในห้องแล้วเผลอหลับไปไม่นานหลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงเพี้ยดังขึ้นอีกผมก็คิดในใจเสียงดังตอนกลางวันด้วยจริงๆแฮะแต่ผมก็นอนต่อแล้วผมก็ฝันครับว่าตัวเองลืมตาตื่นขึ้นมาในห้องนี่แหละแต่สิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าคือร่างของผู้หญิงที่แขวนคออยู่กับพัดลมและเหวี่ยงไปมาตามแรงพัดลมโอ้โหตอนนั้นผมแทบช็อกครับจนผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาจริงๆผมมองที่พัดลมคราวนี้ล่ะสมองผมเริ่มประมวลความคิดลำดับเหตุการณ์ต่างๆรวมถึงความฝันเมื่อครู่แล้วรีบเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วออกจากอพาร์ตเมนต์นั้นเลยไม่อยู่อีกต่อไปแล้วคิดในใจได้ยินเสียงนั้นกันทั้งวันเช้ากลางวันทั้งที่ผมก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ใครจะมาทำเสียงอะไรนั่นในห้องผมวะระหว่างเดินออกมาผมก็คิดถึงความเป็นไปได้ต่อไปอีกห้องที่ผมอยู่นั้นก่อนหน้านี้อาจจะมีคนฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอเสียงเพี้ยเพี้ยนั่นอาจเป็นเสียงที่เขากำลังโยนเชือกหรือสายไฟขึ้นไปเพื่อพยายามให้มันคล้องกับพัดลมเพดานเสียงเชือกหรือสายไฟคงไปตีกับเพดานเลยทำให้เกิดเสียงเพี้ยเพี้ยกว่าจะคล้องได้สำเร็จแล้วห้อยตัวลงมาด้วยน้ำหนักตัวมันเลยถ่วงให้พัดลมเพดานห้อยลงมาและเสียศูนย์ก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายสำเร็จดวงวิญญาณเขาอาจจะอยู่ในห้องนั้นและพยายามทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวันทุกวันเป็นการรับกรรมที่ฆ่าตัวตายผมถึงได้ยินเสียงเพี้ยๆนั่นตลอดรวมถึงพี่ห้องข้างบนด้วยผมคิดว่าสิ่งที่ผมคาดคะเนไว้ไม่น่าจะผิดไปจากนี้ผมรู้สึกได้อีกอย่างถึงว่าทำไมราคาห้องมันถึงถูกนักในย่านแบบนี้สุดท้ายผมก็ไม่กลับไปที่ห้องนั้นอีกเลยยอมกลับไปอยู่บ้านตื่นตีห้าไปขึ้นรถตู้เข้าเมืองแล้วต่อรถเมล์ไปทำงานดีกว่าครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ